นอกลู่ต่อไปครับพาไปที่จังหวัดตรัง ไปที่ตำบลวังวนอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับที่นี่เป็นพื้นที่เกษตรผสมผสานของคุณสายันและคุณสุภาสินีสุวรรณรัตน์สองสามีภรรยาที่เปลี่ยนบ่อกุ้งเป็นโคกหนองนาโมเดล
จะทำเป็นตรงนี้
พื้นที่ทั้งหมด 3 ไร่ปลูกพืชหลากหลายทั้งปาล์มน้ำมันมะพร้าวน้ำหอมกล้วยมะเขือพริกรวมถึงเลี้ยงปลาและไก่ไข่ด้วยครับ
ทำตรงไม้ออกแบบไม้
ที่พิเศษก็คือปลูกมะขามแดงเป็นที่แรกในจังหวัดตรังลำต้นและฝักภายนอกเหมือนมะขามทั่วไปครับแต่เมื่อแกะฝักออกเนื้อด้านในเป็นสีแดงเข้มกินสดก็ดีนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นก็ได้ด้วยครับ มะขามแดงมีรสเปรี้ยวมีสารต้านอนุมูลอิสระแอนโทไซยานินช่วยลดไขมันในเลือดบำรุงผิวพรรณบำรุงเลือดคุณสายันเล่าให้ฟังว่านำพันธุ์มะขามแดงมาจากไร่เขาจันทร์อำเภอมวกเหล็ก 20 ต้นปลูกมาแล้ว 5 ปีเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่ปีที่ 4 ครับ
ได้ครับอันนี้เก็บได้แล้ว อันนี้เนื้อสีแดงนะครับเนี่ยเนื้อสีแดง
ผลผลิตสดสามารถนำมาแปรรูปได้หลายอย่างนะครับทั้งน้ำมะขามแดงพร้อมดื่มขวดละ 20 บาทตัวคุณสมบัติสีแดงสดสมชื่อเลยครับ
เอาแล้วมา
น้ำปลาหวานต้องปลูกไอ้นี่ฟักดิบมีเลย
น้ำพริกมะขามแดงกระปุกละ 30 บาทและมะขามแดงสดน้ำปลาหวานกล่องละ 30 บาท มะขามแดงฝักสด 1 กิโลกรัมสามารถต้มเป็นน้ำมะขามแดงได้ 65 ขวดแรกๆเมื่อนำไปขายตามงานวัดหรือตลาดนัดลูกค้าส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักครับแต่พอได้ชิมและทราบถึงสรรพคุณก็เริ่มเปิดใจตอนนี้ขายดีมาก
มะขามแดงนี่ชิมกับน้ำปลาหวาน ชิมกับน้ำปลาหวาน
คุณสายันบอกว่ามะขามแดงเป็นพืชที่ปลูกง่ายครับไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆสร้างรายได้ปีละหลายแสนบาทสนใจมะขามแดงติดต่อได้เลยครับ
อ๋ออย่างต่อไปเลยใช่ไหม
เว้นไว้กินส้มขวด
ไปอยู่มันเดียวมันเดียวฟังนู่นไม่รู้แต่
ใช่ครับใช่
เป็นพืชที่ดูแลง่ายและขายได้ราคาครับ